อย่าเพิ่งเดินหนีมาคุยกับพี่หน่อยหน่อยวันนี้พี่มาขอเป็นเคย
ฉันจะฟ้องพ่อ
อาชีพนี้พี่ขอหน้าที่พ่อเธอเคยอันนี้พี่ก็จะมาเป็นเคยช่วยเธอ
วันนี้พ่อของขมา
สายบัว
ต้องถูกนะพี่ข้าพี่คน พี่เองนะก็เลือดขโมย
ตบเลย
ก็อยากจะเป็นโจรคุมทำ
อย่าเข้ามานะ
ถ้าเกิดว่าเข้าสิ้นค่า
ก็บอกให้ยอมไง
เมื่อถูกผู้ฆ่าข่มขี
สายบัวระวังตัว
วอนแม่สามนางอย่าหันหลังหนีพี่จะไม่ปานีกระนำ
อย่าเข้ามานะ
พี่
เฮ้ย
ก็หลง รักใคร
อย่าด้วย
อยากไหม
ลูกหัวหน้าโจรนะ
โอ้โห
พี่นี้ก็หลงรักใคร
เดี๋ยวพี่ซื้อถุงเท้าให้ใหม่
ก็ อยากจะได้ไอ้บัว
เป็นเมียพี่ดี
อยากรวมบุญแง่ทูลหัว
เยอะไปหมด
ที่ไม่ได้พูดยั่วขอย้ำจะไปไหนมาเนี่ยไม่ไปหรอก
ฉันอยากจะเลิกเป็นโจรทั้งที่ปนขอ
ยอมเถอะ
หยุด
ยอม
เฮ้ย
อยากเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่มีแต่ยุติธรรม
ใครเขาสั่งให้มึงใส่
ฉัน อยากมีผัว
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เป็นหลักที่เขา รู้จักทำกิน
พี่ก็ทำอ่ะ
ไม่อยากมีผัวทำไม
ทำไม ไม่ตรงไหน
ที่อยู่ในถิ่นในทาง
เป็นผัวโจรไม่ชอบไหม
วันดี
เอาไป ที่โอ๊ย
ทำไมอ่ะ
มัน
ไม่ผิดหรอก
แม้เพียงสักนิดไม่ปรารถนา อยากมายัง
รอมัน
จะยอมไหม
ไม่อยากเข้ามานะฉันจะบอกให้
เมื่อรักกับไอ้หนุ่มมาพนกหวี ที่จะพาน้อง
เคยเห็นน้องหวีไหม
จะเข้าทางคนทางเที่ยว
ไม่ชอบเว้ย
อย่าเข้ามานะ
ดีมาก
จะพาน้องเที่ยวหลอกครับ
แหม
เฮ้ยพี่
เน่
ไอ้อัน
เน่
นี่ช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยว มึงจะเป่านกหวีดทำส้นตีนอะไร
เออ
มึงจะเป่านกหวีดทำไม
เป่านกหวีดสื่อถึงอารมณ์เลยคิดยังไงบอกอย่างนั้นเลย
ว่า
มันจะสื่อยังไง
เอามันสื่อได้
เฮ้ย
ไหนลองเป่า
รังเกียจหน้าดูเลย
ปีปีปีอ๋อปีแล้วนี่ว่า
เลยนะ
ปิดลงตัวเลย
โอ้โห
เป่ากระปิดกระปอย
ไอ้นี่ให้ปี
อย่าพาน้องเที่ยวหลอกคำเนี่ยพาเป็นเก๊กเป็นนางเอกลิเก เดี๋ยวพากลับเมืองไอ้เท นอนคำ
อยู่เฉยๆไม่ต้องไปไล่ปั้มกับใครเขา
ตกลงกันไม่ได้แล้วก็ต้องใช้คำ